ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นในเรื่องราวของความรักสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ชาวราศีกันย์ดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเดือนนี้นะครับในเดือนแห่งความรักเดือนวาเลนไทน์เราจะแบ่งการดูดวงออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆหมายความว่ากลุ่มแรกจะเป็นคนที่ ยังไม่มีแฟนนะครับ ส่วนกลุ่มที่2จะเป็นคนที่มีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้มีลูกยังไม่ได้อะไรกันนะครับนะส่วนกลุ่มที่3จะเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าแล้วหรือว่ายังไม่มีลูก นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน3กลุ่มว่าณเดือนนี้ในเรื่องของเราของความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มกันที่กลุ่มแรกสำหรับผู้ที่ ยังไม่มีแฟนนะครับนะดูว่าเดือนนี้เนี่ย เรามีเสน่ห์ดีไหมแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะคบกับแฟนเราจะเป็นยังไงนะครับ นะเรามาดูกันก่อน ผู้ที่ยังไม่มีแฟนนะครับ สำหรับเดือนนี้ชาวราศีกันย์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะสำหรับผู้ที่ยังไม่มีแฟนก็ต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งมาจากความเจ้าชู้ของตัวคุณด้วยนะครับเลือกเยอะนะมีคนเข้ามาแหละนะครับเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองแล้วก็คุณเบื่อกับเรื่องราวต่างๆเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เป็นอยู่นะครับให้ระมัดระวังไว้ให้ดีแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เราหมายปองไว้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณไม่ take action มากลงจนเกินไปเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะได้ผมว่าก็มีน้อยนะครับถ้าจากไพ่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่อยากจะใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวเรียบๆง่ายๆแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ถามว่าแล้วถ้าเกิดเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้คบกับคนอื่นมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเดือนนี้นะครับ สำหรับเดือนนี้ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าจะค่อนข้างที่จะวุ่นวายฮะนะครับ วุ่นวายมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการเอาชนะใจคู่แข่งอยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนกับว่าคุณยังมีคู่แข่งอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ถามว่าคุณมีเสน่ห์ดีไหมผมว่าก็มีเสน่ห์นะแต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเจอคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของการจีบสาวในเรื่องของการจีบหนุ่มนะครับยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับยังไม่ลงตัวนะ บางทีมันอาจมาจากการพูดการจาของคุณที่บางทีพูดห้วนๆจนเกินไปนะครับนะ มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับในเรื่องของความรัก ส่วนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับท่านที่ ยังไม่มีแฟนแล้วถ้าเกิดอยากจะให้เขาสนใจล่ะเราควรที่จะทำยังไงดี นะครับ ให้เขาสนใจเราควรที่จะทำยังไงดีพยายามพูดจาอ่อนหวานเข้าไว้นะครับนะพูดจาอ่อนหวานเข้าไว้แล้วก็ บางทีอาจจะต้องใช้เงินใช้ทองในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการเอาอกเอาใจอะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ นะครับอาจจะต้องพูดจาหวานๆหรือว่าเอาอกเอาใจใช้เงินใช้ทองในเรื่องของการเอาอกเอาใจแฟนเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับประมาณนึงถึงจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีถามว่าตัวเรามีเงินมีทองไหมท่านใดที่มีอยู่แล้วสามารถเปย์ได้ก็เปย์ได้เลยฮะผมมองว่าก็จะประสบความสำเร็จแต่เพียงแต่ว่าการพูดการจาของคุณอาจจะต้องอ่อนหวานแล้วก็พยายามเอาอกเอาใจให้มากกว่านี้นะครับนะอย่าพยายามเจ้าชู้จนเกินไปนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีกันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ สำหรับผู้ที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับมีปัญหาอะไรอยากจะให้ปล่อยผ่านกันนะให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับนะมีความวิตกกังวลใจว่าเฮ้ยแล้วเราจะเอายังไงกับปัญหาชีวิตของเรานะตอนนี้นะครับคุณควรที่จะหันหน้าเข้าคุยกันนะอย่าพยายามเก็บปัญหาไว้คนเดียวเคลียร์ให้มันจบๆไปฮะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมีความอึดอัดวิตกกังวลใจอ่ะนะปัญหาที่มีเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะต้องปล่อยผ่านแล้วก็ทำใจถ้าเกิดคุณอยากจะคบกันต่อไปนะครับให้หันหน้าเข้าพูดคุยกันนะถ้าเกิดไม่พูดคุยกันผมมองว่ามีเกณฑ์จะเลิกลากันได้ค่อนข้างที่จะสูงนะให้อภัยซึ่งกันและกัน ส่วนท่านใดมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับนะก็อย่าห่วงแต่ทำงานมากจนเกินไปนะครับเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากขึ้นนะ ผมมองว่าคู่ครองคนรักต้องการเอาใจใส่นะครับพาคู่ครองคนรักไปช้อปปิ้งบ้างหรือว่าไปเที่ยวไปงานรื่นเริงบ้างนะครับนะคุณก็เขาเรียกว่าไงอ่ะทำตามที่แฟนเราต้องการบ้างนะครับนะบางทีมันอาจจะใช้เงินใช้ทองอยู่บ้างนะแต่ว่าตรงนี้ผมมองว่าคุณก็สามารถใช้จ่ายได้แหละนะครับอย่ามัวแต่เอาแต่ทำงานนะครับนะหมั่นเอาอกเอาใจดูแลคู่ครองคนรักบ้างแล้วก็ตรงนี้เนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าคุณยังลังเลใจอะว่าเฮ้ยคนนี้ยังโอเคกับคุณไหมนะ มันยังเป็นไพ่ที่ว่าคนนี้จะเข้ามาเสริมดวงกับเราหรือเปล่ามากกว่านะครับยังมีความลังเลใจอยู่แต่ถามว่าคุณรักกันไหมผมว่าก็รักกันดีอะนะครับอย่ามัวแต่ทำแต่งานนะครับ นะแล้วความสัมพันธ์ต่อไปเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องประคับประคองกันไปก่อนนะครับประคับประคองกับคู่ครองคนรักไปก่อนนะพาไปเที่ยวอย่างที่ผมบอกพาไปเที่ยวพาไปช้อปปิ้งพาไปใช้เงินนะครับคู่ครองคนรักของคุณก็จะมีความสุขดีนะครับส่วนท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของมือที่3อยู่ต้องบอกว่าตัวคุณก็มีเสน่ห์ดีนะครับเข้ากับคนง่ายนะให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าใบนี้เนี่ยแปลได้หลายแบบมากนะครับให้ระมัดระวังให้ดีการที่มีมือที่3เข้ามาเนี่ย ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันก็ กระชุ่มกระชวยหัวใจของคุณดีอะแต่ถามว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้มากจนเกินไปอะมันจะนำพาปัญหามาให้ได้ในตอนหลังๆนะครับ นะตอนนี้ก็ยังสนุกสนานอยู่นะครับยังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่โดนจับได้ยังไม่มีอะไรยังตามไม่ทันเนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดวันใดที่เขาจับได้ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะเลิกลากันค่อนข้างที่จะสูง นะครับ แล้วเราควรที่จะทำยังไงดีล่ะ นะครับ ก็อย่าเจ้าชู้จนเกินไปเนี่ยก็ยังขึ้นมาเป็นใบเดิมนะมันเอาอกเอาใจคู่ครองคนรักแล้วก็ควรมองถึงอนาคตไว้บ้างแล้วนะครับนะว่าเฮ้ยต่อไปถ้าเกิดเราแต่งงานกันไป เราจะอยู่ยังไงเราจะดูแลเขาได้ดีไหมหรือว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงบ้านมีแล้วหรือยังควรวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตให้ดีนะครับนะวางแผนในอนาคตต่อๆไปให้ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าวางแผนว่าเฮ้ยเดือนนี้เราจะไปเที่ยวตรงไหนกันดีหรือว่าคือเหมือนกับว่ามันเอาอกเอาใจคู่ครองคนรักอะนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีมากขึ้น นะครับ ส่วนผู้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับแล้วยังไม่มีลูกอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนสำหรับผู้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วเราแยกไปเป็น 3.1 ก่อน 3.1 คือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วยังไม่มีลูก นะครับดูว่า มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะอย่ามัวแต่ทำมาหากินนะครับนะครับ ถ้าอยากมีลูกผมมองว่าก็ยังไม่พร้อมมีสักเท่าไหร่นะครับมันเหมือนกับว่าเรายังห่วงในเรื่องของการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะ นะแล้วก็บางทียังมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความดื้อรั้นของตัวเราอยู่เลยนะครับ นะแล้วก็บางทีคุณอาจจะต้องยอมกับคู่ครองคนรักบ้างดูเหมือนกับว่า ท่านที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องการคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับส่วนท่านเป็นผู้ชายก็ต้องบอกว่า ให้ระมัดระวังคู่ครองค่อนข้างที่จะดุนะครับคุณก็ควรที่จะคล้อยตามนะท่านที่เป็นผู้หญิงก็ ก็พยายามหาผู้นำอ่ะผู้นำผู้ชายก็ควรที่จะมีความเป็นผู้นำบ้างพยายามสร้างครอบครัวขึ้นมาบ้างเหน็ดเหนื่อยหน่อยฮะแต่ยังไงเดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จนะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการสร้างฐานะนะครับแต่ว่า ท่านผู้หญิงก็อย่าแข็งจนเกินไปนะครับนะยอมคู่ครองบ้างก็ได้ด้วยก็ได้นะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคุณเก่งขนาดนี้แล้วก็เหมือนกับว่าคุณไม่ยอมเขาเลยอ่ะแล้วคุณบอกว่าคุณต้องการความเป็นผู้นำอ่ะผมมองว่ามันก็ไม่ใช่ นะคุณก็ต้องมีการโอนอ่อนผ่อนตามเหตุและผลด้วยผมมองว่ามันก็จะ smooth มากขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณแข็งอย่างเดียวแล้วคุณต้องการความเป็นผู้นำคุณอาจจะต้องไปหาคนใหม่ <laughs> นะครับนะเพราะว่าคุณก็ยังแข็งอยู่เลยมันก็มีการทะเลาะแน่ๆนะครับคุณก็ควรที่จะอ่อนบ้างนะท่านที่เป็นผู้ชายคุณก็ควรที่จะ พยายามมากกว่านี้นะครับมีในเรื่องของการทำมาหากินพยายามมากกว่านี้เพื่อที่จะสร้างครอบครัวมองถึงอนาคตเพราะดูเหมือนกับว่าตัวคุณ กับตัวแฟนคุณเนี่ยก็ร่วมกันสร้างขึ้นมาแหละเพียงแต่ว่าบางทีเขาผู้หญิงอาจจะเก่งกว่าเรานะครับนะก็ประมาณนี้ แล้วมีวิธีทำยังไงให้ชีวิตรัก ดีขึ้นบ้างไหมนะครับ ผมมองว่าก็ทำแต่งานไปฮะนะครับทำแต่งานไปหมั่นพาไปท่องเที่ยวพักผ่อนบ้างแล้วก็ทำอะไรอ่ะอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปนะครับนะมันก็ต้องค่อยๆสร้างค่อยๆเป็นค่อยๆมากันนะครับพูดคุยกันให้ดีนะครับร่วมกันบริหารในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่า ภาระหนี้สินต่างๆนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันมานะครับถ้าท่านใดที่มีปัญหาอยู่อยากจะให้ใจเย็นๆนะครับคิดถึงผลดีและผลเสียนะครับ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะครับนะให้ใช้สติมีสติให้เยอะๆครับสำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วและยังไม่มีลูก สำหรับผู้ที่มีลูกแล้วแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับนะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเวลาคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับบางทีมันเหมือนกับว่า คู่ครองคนรักเราเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปด้วยก็ได้ในบางทีแต่ถามว่า มันจะเป็นไปในทางที่ดีไหมผมมองว่าก็เป็นไปในทางที่ดีแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงจนเกินเหตุ นะครับตัวเราเนี่ยบางทีมันอาจจะหึงหวงจนเกินเหตุจนเกินไป อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของความไว้ใจกันมากกว่านี้นะครับแต่ว่าคุยกันได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วอารมณ์ของคู่ครองคนรักของเราผมมองว่ามันยังสวิงอยู่บ้างขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้เหตุผลเข้ามาคุยกันอย่าใช้อารมณ์เข้ามาประกอบอะผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้นอยู่กับอารมณ์นะตอนที่เราคุยนะตอนนั้นแต่ถามว่าไพ่เนี่ยมันดีไหมผมว่าไพ่มันดีนะครับไพ่นี้เทวดาคุ้มครองคนดีไพ่นี้ได้อะไรอย่างคาดไม่ถึงไพ่ใบนี้อารมณ์แปรปรวนเพราะฉะนั้นเนี่ยสามใบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณแปรปรวน ต้องบอกว่าพระเกศมงคลจะส่งผลไปในทางที่ไม่ดีคูณ2เลยนะครับอย่าทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณทำดีอยู่แล้วมันเอาอกเอาใจดูแลเข้าให้ถูกทางพูดให้ถูกทาง ก็ต้องบอกว่าคุณอยากได้อะไรคู่ของคุณก็จะหามาให้คุณได้ทั้งหมดนะครับ มีมากบ้างน้อยบ้างนะครับก็ลดหลั่นกันไปนะครับคุยกันให้ดีๆ นะแล้วก็ มีวิธีการแก้ยังไงที่จะทำให้ความรักราบรื่นขึ้นมากกว่านี้นะครับ พยายามแสดงออกในเรื่องของความรักให้มากขึ้นกว่านี้นะครับนึกถึงลูกให้มากๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต่างทำงานเพื่อครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะคุณไม่ต้องวิตกกังวลไปนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ต้องมีทุกครอบครัวแล้วนะครับมีทุกครอบครัวแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัวอยู่แล้วนะ ก็พยายามแสดงออกในเรื่องของความรักให้มากกว่านี้นะครับ คู่ครองคนรักเราอาจจะไปทำงานนะครับตัวเราอาจจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียวนะ คุณก็ต้องให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเขานะครับให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะอย่าพยายามอย่าหึงหวง ออกหน้าออกตามากจนเกินไปนะครับจะทำให้มีปัญหาเข้ามาได้นะให้ความไว้วางใจกันแต่ถ้าเกิดไว้วางใจกัน แล้ว มันจะไปในทางที่ดีไหมเอาวันนี้ผมถามเพิ่มเติมให้ละกันเพราะว่ามันขึ้นเท้าทัตรสในเรื่องของความไม่ไว้วางใจกันความหึงหวงกันค่อนข้างที่จะเยอะคราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดไว้วางใจกันแล้วมันจะไปในทางที่ดีไหมนะครับ ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะเพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะเอาเรื่องเก่าๆเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยกลับมาพูดใหม่เรื่อยๆนะครับคุณก็ต้องปล่อยผ่านมันไปนะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆเข้ามาซ้ำๆอยู่บ้างอ่ะก็ควรที่จะพูดคุยกันนะปรับความเข้าใจกันคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่านี้นะครับในเรื่องของ ความลับมันก็จะหมดไปนะพยายามแต่จริงๆมันขึ้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับคนสองคนแหละ นะครับตรงเนี้ยโอเคนั้นก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับยังไงผมขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงว่าอันนี้เป็นการดูดวงทำนายแบบกลางๆไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะครับไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะดูดวงเป็นส่วนตัวนะครับทักไลน์ทักเฟซเข้ามาได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ให้อยู่ข้างล่างนะค่าครูตามสะดวกนะครับจะมากจะน้อยตามสะดวกได้เลยแล้วแต่คุณนะครับเพียงแต่ว่าคิวเนี่ยอาจจะต้องนัดกันก่อนล่วงหน้าสักนิดนึงนะเพราะว่าคิวอาจจะยาวยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ